สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ แล้ววันนี้มาจะมาดูจะชวนเพื่อนๆมาดูสมาชิกใหม่ เพิ่งนี่น้องอายุได้ สามสามหมื่นนะคะเนาะนี่ น้องเพิ่นอายุได้สามหมื่น เพิ่นก็เฮาก็เอามากกซะก่อนนะคะเนาะแล้วก็แยกมาจากกัน ไอ้ ที่ฟักไข่แล้วก็เอามากกซะก่อนนะคะกกอนุบาลซะก่อน อนุบาลอีกประมาณจักสิบมื้อนะคะพี่น้อง นะคะอนุบาลสักสิบมื้อแล้วก็ สิได้ย้ายน้องเพิ่นขึ้นไป โรงเรือนเนาะค่ะ ตอนนี้แยกแยกเพศบ่ทันได้เนาะค่ะเนาะว่าเป็นตัวผู้หรือตัวแม่เนาะค่ะเนาะแยกเพศบ่ทันได้ ว่าน้องเพิ่นยังอ่ะยังน้อยอยู่ก็ ประมาณประมาณยี่สิบแปดถึงสามสิบมื้อนะคะแยกเพศได้เนาะค่ะ ที่สำคัญก็คือให้น้องต้องให้เพิ่นให้ให้น้องเพิ่นมีอาหารเนาะค่ะเนาะมีน้ำน้ำสะอาดนะคะ ต้องให้น้ำสะอาดเพิ่นอาที่ใส่ใส่หินลงไปเลยก็คือเพื่อบ่ให้น้องเพิ่นลงไปจมนะคะจมน้ำเนาะเนาะถ้าน้องเพิ่นจมน้ำแล้วเพิ่นสิเพิ่นเพิ่นสิเพิ่นจะจมน้ำตายเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยใส่หินไว้ให้น้องเพิ่นบางบางตัวเพิ่นก็ขึ้นไปเหยียบจังซี่นะ ไปออกใหม่เนาะค่ะเนาะ อาหารนี่ก็เป็นอาหารเม็ดนะคะอาหารเม็ดนกน้อยนะคะเนาะไก่น้อยนะคะไก่แรกรุ่นแรกเกิดนะคะเนาะ ผสมกับไอ เม็ด หอยนะคะเนาะเปลือกหอยเปลือกหอยบดนะคะเพื่อให้มันมีแคลเซียม ให้โครงสร้างเพิ่นดีแล้วก็ให้กระดูกเพิ่นแข็งแรงนะคะเนาะจะได้เจริญเติบโตเร็วนะคะเนาะ